สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ MommiVI นะคะ วันนี้ MommiVI ก็อยากจะมาแชร์ เพราะเพิ่งได้อันนี้มาน้ำตาจะไหล ภาษีค่ะทุกคน ใบเรียกเก็บภาษีค่ะ ญี่ปุ่นอย่างนี้นะ รัฐบาลไม่ค่อยมีตังค์เก็บภาษีเยอะค่ะทุกคน <laughs> ล้อเล่นนะ <laughs> ก็คือนี่ค่ะ ภาษีมีหลายใบเลย อันนี้จ่ายไปแล้วใบหนึ่ง ส่วนนี้ก็คือ อันนี้เป็นภาษีตอนที่เราซื้อบ้านเราตอนที่เราอะซื้อบ้านหรือแมนชั่นแล้วนะคะ ก็จะเรียกเก็บประมาณ หกถึงหนึ่ง ปีนะคะ ก็จะมาเก็บเป็นภาษีในการครอบครองทรัพย์สินนะคะ ทุกคนจ่ายครั้งเดียวนะ ตัวเนี้ยจ่ายครั้งเดียว ของดิฉันก็จ่ายประมาณนี้ ไม่เยอะ ไม่เยอะ ราคากรุบกริบ ขนร่วงหมดแล้วจ้า <laughs> ก็โอเค อืม เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟัง เดี๋ยวจะมาเล่า เดี๋ยวจะมาเล่าว่า ซื้อบ้านหรือแมนชั่นในญี่ปุ่นอ่ะ จะต้องเตรียมใจเสียภาษีอะไรบ้างนะคะทุกคน อันดับแรกจ้า ก็คือจะเล่าไปก่อน เท้าความก่อนนะ ก็คือเมื่อปลายปีที่แล้วอ่ะ อ่า เหมียวซื้อ เหมียวก็คือตกลงไปจะซื้อแมนชั่นที่นี่นะคะ แมนชั่นที่นี่ แล้วอายุประมาณ ห้าสิบ ปีแล้ว คือแมนชั่นเก่าอ่ะ แต่ว่าคือข้างนอกสวยมาก ข้างในก็รีโน renovate อะไรแบบว่า เออ เราพอใจ renovate ใหม่หมดเลยนะคะ แล้วข้างนอกก็ทาสีอะไรหมด ก็คือแมนชั่นนี้สภาพดีมาก แต่ราคาก็น่ารัก แล้วก็ทำเลก็ดีใกล้ ไม่ไกลจากสถานีนี้มาก แล้วก็ไม่ไกลจากโรงเรียนลูกของเรามาก ก็คือลูกเราไม่ต้องย้ายโรงเรียนเนาะ เสร็จแล้ว แล้วก็มันก็ไม่ได้อยู่ไกลจากโตเกียวมาก ก็คือทำเลก็โอเค เราพอใจ ห้องขนาดห้องเราก็พอใจในราคาที่แบบน่ารักนะคะ ก็คือแต่มีเรื่องหนึ่งที่เรามองข้ามค่ะทุกคน ก็คือ ก็คือเรื่องนี้แหละ ภาษีค่ะทุกคน เราไม่สามารถที่จะใช้สิทธิ์ลดหย่อนภาษีได้อะ <laughs> แต่ถ้าเป็นบ้านใหม่ เออ บ้านใหม่มีโครงสร้างแข็งแรง ป้องกันแผ่นดินไหว สามารถลดหย่อนภาษีได้ แต่ของเราไม่สามารถลดหย่อนภาษีได้นะคะทุกคน เสียใจอ่ะ ก็คือเรา เอเจนต์น่าจะบอกแหละ สามีเราแต่ว่า เขาไม่ได้ worry เรื่องนี้มากหรือเปล่า หรือยังไง อาจจะเบลอๆเนาะ แบบอุ้ยอยากได้บ้านอะไรอย่างเงี้ย ก็ <laughs> ไม่ได้สนใจเรื่องนั้น แต่เตือนไว้เลยนะคะ ทุกคนที่ใครที่กำลังหาซื้อบ้านทั้งมือสองหรือมือ ถ้ามือใหม่โอเค มือใหม่เนี่ยสามารถลดหย่อนภาษีได้อยู่แล้ว เพราะว่าอาคารตอนนี้เขาจะต้องมี อ่าใบมาตรฐานป้องกันแผ่นดินไหวอยู่แล้ว แต่ถ้าเป็นบ้านมือสองอายุเยอะต้องถามเอเจนต์ดีๆนะ ทุกคนต้องถามเลยนะว่ามีแบบฉันมีสิทธิ์ลดหย่อนภาษีได้ไหมเนี่ย แล้วก็มันมีโครงสร้างมันป้องกันแผ่นดินไหวไหม พอถึงเวลาที่ต้องจ่ายภาษีก็จะเป็นอย่างเงี้ย เราเช็คแล้วสามีก็โทรเช็คแล้วว่า เออ มันอาคารนี้มันห้าสิบปีแล้วเนาะ มันก็เลยไม่มีเอกสารตัวนี้ แล้วเราก็ไม่ได้ปรับปรุง เพราะว่ามันเป็นอาคารใหญ่นะ มันก็ไม่ได้ปรับปรุง แค่ทาสีใหม่ renovate ข้างนอกใหม่กับ renovate ข้างในใหม่เฉยๆ มันไม่มีอ่าโครงสร้างที่ช่วย support เรื่องแผ่นดินไหวตายเธอ แผ่นดินไหวมานี่ดิฉันเป็นยังไง แต่มันห้าสิบปีแล้วนะที่เนี่ยมันก็ยังสภาพคงแบบสภาพดีอยู่เลยอะ่ะ มันไม่น่าจะเป็นอะไรใช่ปะ <laughs> คิดถูกคิดผิดเนี่ยซื้อบ้านเนี่ยซื้อแมนชั่นเนี่ย แต่เราก็ happy นะที่เนี่ย เพราะว่าแบบไซส์บ้านได้ห้องนอนได้ไซส์บ้านก็คือได้แบบขนาดที่เราต้องการ balcony ก็เออใหญ่ตากผ้าได้ปลูกผักได้ เออ นั่นแหละ ก็คือที่อยากจะมาเตือนเพื่อนๆ แม่ๆ ที่อยู่ญี่ปุ่นแล้วกำลังแบบว่ากำลังหาบ้านกันอยู่กำลังหาแบบอยากมีบ้านอยากมีแมนชั่นนะทุกคนว่าต้องเสียอะไรบ้าน เสียอะไรบ้างนะคะ ก็คือถ้าเป็นบ้านที่อยู่แบบอ่าบ้านหรือแมนชั่นที่จะลดหย่อนภาษีได้จะต้องมีโครงสร้างโครงสร้างต้านแผ่นดินไหว หรือว่าผ่านการเสริมความแข็งแรงแล้วนะคะอุ๊ยแต่นี่มันก็ดูแข็งแรงนะทุกคน เออ แต่ไม่เป็นไร แมนชั่นที่มามิซื้อมามิวีซื้อนะก็คือยังไม่ได้รับการปรับปรุงนะ เพราะเราโทรไปที่อ่าส่วนกลางแล้วอะแล้วก็ไปที่เอเจนต์แล้วเขาบอกว่ามันไม่มีตัวนี้ก็คือเราต้องจ่ายเต็มไงทุกคน จ่ายเต็มไง <laughs> ไม่เป็นไร เออ ส่วนรวมๆแล้วก็คือหมามีแม่ต้องจ่ายก็คือภาษี ภาษีอ่าทรัพย์สิน หนึ่งจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ของราคาประเมิน แล้วก็ยังมีภาษีเมืองนะคะ ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ แล้วอ่าใช่ ศูนย์จุดเปอร์เซ็นต์ เสร็จแล้วก็จะมีภาษี อันเนี้ย อันนี้จ่ายครั้งเดียวค่ะทุกคนไม่เป็นไร อันนี้จ่ายทุกปีค่ะ รายไตรมาส สามเดือนครั้งได้ อันนี้ก็จ่ายครั้งหน้าก็จะเป็นวันที่เดือนแปดจ้ะ เดือนหน้า เพราะว่าจ่ายไปแล้วครั้งหนึ่ง อันนี้ อันนี้ต่อไปก็จะเป็น เฮ้ย อันนี้เดือนเจ็ดสิ้นเดือนนี้ อันนี้มันไม่ใช่รายไตรมาสนี่นะเธอ นี่จ่ายทุกเดือนปะเนี่ย แต่ก็คือจ่ายสี่ครั้งนั่นแหละ เออ จ่ายสี่ครั้ง อันนี้เดือนสิบสอง จ่ายอีกทีเดือนแปด เดือนเจ็ด รายไตรมาสตรงไหนเนี่ย เออ เนี่ย ต้องจ่ายประมาณสี่ครั้งนั่นแหละ แล้วแต่เรานะคะ เสร็จแล้ว ก็คือสรุปแล้วก็คือ ถ้าเราซื้อบ้านหรือแมนชั่นเก่าก็คือเตรียมใจได้เลย ถ้าเช็คข้อมูลแล้วไม่มีโครงสร้างเสริม แผ่นดินไหวไม่สามารถลดหย่อนภาษีได้นะคะ กฎของเขาก็คือเป็นบ้านที่อยู่เอง แล้วก็มีโครงสร้างแผ่นดินไหว นะคะ ถึงจะสามารถลดหย่อนภาษีได้ ข้อคิดจากเรื่องนี้คือถ้าใครกำลังซื้อบ้านนี่แหละ มือหนึ่งมือสองอาคารเก่านะคะ อย่าดูแค่ราคานะทุกคน อย่าดูแค่ราคาต้องถามเรื่องพวกนี้ด้วย อาคารว่ามีโครงสร้างแผ่นดินไหวไหม เคยมีการเสริม อ่า เรื่องของความคงทนไหม แล้วก็อายุเท่าไหร่นะคะ แล้วก็ ส่งผลต่อสิทธิภาษีหรือเปล่านะคะทุกคน เพราะว่าบางทีอ่ะส่วนอ่า ส่วนต่างภาษีที่ต้องจ่ายทุกปีมันก็สะสม คิดแล้วมันสะสมแล้วมันน่าจะเยอะนะ เออ มันน่าจะเยอะนะ แล้วทีนี้แมนชั่นอ่ะ เราก็ต้องดูค่าส่วนกลางด้วยนะคะทุกคน ที่อ่ามามี อยู่ตรงเนี้ย ก็คือต้องจ่ายเดือนละตั้งสามมังนะ ก็คือ ก็ไม่ได้เสียดายห้องนะ ห้องคือห้องดีชอบถูกใจอยู่ใกล้โรงเรียนลูกอยู่ไม่ไกลสถานีมาก ก็คือนั่ง ก็คือไม่ได้แบบเดินทางลำบากในการไปทำงาน แล้วก็ไม่ได้ไกลจากโตเกียวมาก แต่ก็เสียดายตอนแรกที่แบบไม่ได้รู้พวกนี้มาก คือไม่แบบไม่เราไม่ได้ละเอียดเรื่องนี้มากอะพอจะแบบ เฮ้ยคิดเรื่องภาษีในระยะยาวที่เราอาศัยอยู่นะคะทุกคน ถ้าใครซีเรียสเรื่องนี้ก็น่าจะต้องเช็คดีๆนะ ถ้าใครที่กำลังคิดวางแผนที่จะซื้อบ้านนะคะ อาจจะต้องแบบว่า อ่า จะต้องคำนวณดีๆอ่ะ ถ้าใครแบบอยากอยากจะซีเรียสเรื่องภาษีนี้มากๆนะคะทุกคน แต่นี่แบบตอนนั้นก็แบบงงเงอแบบเออเนาะคือดูเจอห้องถูกใจแล้วเราก็แบบถูกใจ เออ ราคามันก็น่ารักกรุบกริบด้วย แล้วก็พอแบบพอที่จะจ่ายไหวอย่างเงี้ยไง งั้น โอเค คลิปนี้ก็ยาวไปละ มาเมาส์ ถ้าเพื่อนๆอยากให้MommiVIทำคลิปเกี่ยวกับ ห้า ข้อ ต้องถามก่อนซื้อแมนชั่นหรือว่าบ้านนะคะ อาจจะคอมเมนต์มาได้นะคะ หรือว่าต้องมีภาษีอะไรบ้างเออคอมเมนต์มาได้นะคะ อาจจะทำคลิปเสริมให้นะคะ คลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย <laughs>